น้อยๆต้องหัวโปรตีนกูนี่
โคตรโพมึงเอ้ยว่าซั่นด่าฮอดโคตรโพเฮา
สิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง
รู้ว่าตัวพี่น้องก็เสือโหยอยู่กันว่าอยากเล่า
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
ไปถ่ายไปรถ
เข้าอยู่หน้าบ้านทางใช่ เอาตัดโตอยู่ตะแคกตัวมาทันกูแล้ว แล้วตัวมาทันเอาตัวอยู่ตะแคกคุณ บอกนักเลงตะแคกมันย่องตัวได้อยู่ตะแคกคุณ น้อยๆต้องหัวโปรตีนกูนี่ กูรู้ว่ากูบอกเป็นไผ่ มึงแสดงใช้เฟซว่ามึงแน่มึงเก่งมาโรดบ่
ไปมาแล้ว
อยากหูบักสิงโต
เสียงโอ้ไปด่าคน
มึงหูบอกว่ามันไผ่นี่
ไล่มันขึ้นมาที่คืนที่ไหน ด่าโคตรด่าข่อย
กูเอามึงไม่นี่ก็ได้นะ
เอานี่นะเอา
กูไม่อยากเฮ็ดมึงซื่อนะ
เทปนี้มึงเอามาดูโทรศัพท์ในเราอ่านนี่
เป็นอีหยังที่ว่าไปด่า
บอกโทรศัพท์มึงอะนะ
กูว่าพี่น้องเสือหวยซื่อนะกูอยากเฮ็ดซื่อนะ
ไปเฮ็ดอีหยัง บ่จ้อยเฮ็ดอีหยังกันจึงว่าไปด่า
เฟซนั่นเอาลงให้เบิ่งดู
อะไรมีเรื่องอีหยังกันจึงว่าไปโพสต์ด่ากัน
มันก็ไปแต่ละเทื่อห้าหกเทื่อไปเขาก็บ่ได้ว่าอีหยังเขาก็บ่ได้เว้าหยังให้มัน
มันก็บ่ได้ว่าอย่างนะแต่ว่าโทท่าว่าใหญ่สิงโตนี่ใหญ่ ให้มาหาเบิ่งดู
แม่น
คันนี้เอามาน้อยๆเด้อนี่เด้อ จะน้อยมึงไปออกไปนอกแล้วมึงแหงนักได้บอกให้ มึงบ่ได้ไปฮอดเก้าเด้ กูสั่งให้มึงบอกไว้เด้อ มึงหู้กูไว้
มีแต่เสียงนี่ล่ะ
โอ้มึงนี่พิลึกแท้ ยอดว่ามึงเงินพี่น้องเสือหวยพี่น้องทางดองอยู่ซื่อ มึงห้องมึงมาดูนักเลงอยู่ไส
เข้าเฟซมา
โอ้เป็นยังเป็นนะกู้ภัยเป็นฟ้ากันแสดงแท้ นะฮะเพลงกันตัวไปพุ่นมาพี่น่ะ ไปกันได้เป็นพี่เป็นน้องกันตัวไปถ้าแค่ก็ได้อาศัยกันมาพี่ก็ได้อาศัยกันตัว
นี่เขาเอง
ใจเป็ดสิงโตดังไอ้แน่มาแม่ว่าท่าน
ด่าพวกพ่อแม่ เดี๋ยวไป เออจากบทนั้นไปแจ้งความมึงเลย
เขาแจ้งหรอกเว้ากันแล้วก็แล้วพี่น้องกันนี่ล่ะ เอากันไปก็หาคนงูเมื่อคืนนี้ ไปสิไปลองเบิ่งว่า ลงเฟซกับท้าทายอยู่
นั่งกินข้าวหน้าบ้านกัน